สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 นะครับเรียกว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็สิ้นสุดเทศกาลงานบุญนะครับงานกฐินเชื่อว่าหลายท่านนี่คงได้ไปอิ่มบุญไปทำบุญกันมากมายนะครับในเดือนที่ผ่านมานี้อาจารย์เองก็โอ้เดินสายตลอดเลยนะครับหลายคนก็สนใจโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะก็อย่าลืมติดตามกันนะในช่องทางต่างๆที่อาจารย์ได้แจ้งไว้นะครับในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับจะมีเหตุการณ์สำคัญอยู่5เหตุการณ์เลย เหตุการณ์แรกก็คือดาวพระพุธ ดาวพระพุธเนี่ยจะมีการเสิร์ชในทางโหราศาสตร์ก็คือเคลื่อนที่เดินหน้าอย่างรวดเร็วนะแล้วจะย้ายไปถึง2ราศีเลยทีเดียวนะฉะนั้นใครที่มีดาวประจำตัวเป็นดาวพระพุธหรือดาวพระพุธโดดเด่นดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนการเงินดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนการงานอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีความก้าวหน้าในเดือนนี้นะครับเหตุการณ์ที่2นะครับก็คือดาวพระศุกร์นะดาวพระศุกร์เนี่ยก็เป็นตัวแทนของโภคทรัพย์การเงินต่างๆจะมีการเดินหน้าอย่างรวดเร็วเช่นกันนะครับในวันที่ 14 พฤศจิกายนก็จะมีการย้ายราศีด้วยเหตุการณ์ที่3เนี่ยครับดาวพระอาทิตย์ช่วงกลางเดือนนะหลายคนที่บอกว่าโอ้โหดาวพระอาทิตย์เป็นตำแหน่งนิดนะลดน้อยถอยลงต่ำต้อยเนี่ยข่าวดีก็คือวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ดาวพระอาทิตย์จะย้ายราศีนะครับจากตำแหน่งที่อ่อนกำลังเป็นตำแหน่งที่มีกำลังมากขึ้นนะครับช่วงปลายเดือนนะครับวันที่ 30 ดาวพระเกตนะครับจะมีการย้ายราศีนะครับจากราศีธนูไปอยู่ที่ราศีพิจิกนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของดวงดาวในเดือนพฤศจิกายนนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับอย่าลืมมากดปุ่มติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้วและกดรูปกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเวลาอาจารย์ลงข้อมูลอะไรลงคลิปอะไรท่านจะได้รับชมได้ทันทีนะครับและก็อย่าลืมไปติดตามช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook เปิดดาวรู้ทันดวงเพจ Facebook อาจารย์กฤษณะภูสิริดม TikTok ก็อาจารย์กฤษณะภูสิริดมเช่นกันนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยใครอยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับใต้คลิปนี้จะมีลิงก์เอาไว้ที่เขียนว่าพูดคุยกับอาจารย์นะครับจะมีเป็นลิงก์ท่านกดที่ลิงก์เข้ากลุ่มได้เลยนะครับอันนี้เป็นกลุ่ม Open Chat คุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะท่านเข้ามาพูดคุยกันติดต่อสื่อสารกันนะครับรับข่าวสารต่างๆจากทางอาจารย์นะครับแต่ไม่มาถามดวงนะอาจารย์ไม่ได้มาดูดวงให้ในกลุ่มนะครับอาจารย์จะมาพูดคุยปรึกษานะเรื่องการปฏิบัติโครงการบุญต่างๆเราคุยกันได้นะครับส่วนใครสนใจเรื่องธรรมะปฏิบัติหรือเสียงสวดมนต์ต่างๆนะครับก็มีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพก็อย่าลืมไปกดติดตามกัน กดปุ่มคำว่าติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะครับจะได้รับข่าวสารกันครบถ้วนนะครับ ส่วนใครที่ชอบคุยกันสดๆนะครับอาจารย์มีไลฟ์สดนะทุกวันพฤหัส 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับก็จะพูดถึงเรื่องเล่าโลกทิพย์ต่างๆนะครับธรรมะปฏิบัติสอบอารมณ์กันใครอยากจะปฏิบัติหรือใครอยากถามอะไรมาพูดคุยกันสดๆได้ทุกวันพฤหัส 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับส่วนวันศุกร์เนี่ย 4 โมงถึง 6 โมงเย็นจะเป็นเรื่องโหราศาสตร์น่ารู้ดวงประจำสัปดาห์มาพูดคุยกันนะครับสนุกสนานได้เลยหรือวันเสาร์นะครับ 10 โมงถึงเที่ยงใครมาคุยกันสดๆวันเสาร์ก็จะมีดูดวงฟรีกันให้ด้วยท่านก็มาลงทะเบียนกันไว้นะส่งวันเดือนปีเกิดแล้วก็มานั่งสนทนากันสดๆนะครับใครที่สนใจที่อยากจะคุยกันสดๆก็มาติดตามที่ไลฟ์กันได้นะครับส่วนดวงเดือนนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ ลัคนาพิจิกพฤศจิกายน 2565 นะครับ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาพิจิกก็คือดาวอังคารนะครับในเดือนนี้ดาวอังคารจะมีการพักองศาคือมีการเดินถอยหลังนะครับตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับทำให้ชาวลัคนาพิจิกเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกผ่อนคลายหลังกลางเดือนนะหลังจากที่ต้องวิ่งสู้ฟัดมาตลอดเลยต้องติดตามต้องจดจ่ออะไรต่างๆมาพอหลังกลางเดือนเป็นต้นไปนะครับผ่อนคลายสบายใจนะสิ่งที่เป็นอุปสรรคขัดขวางนะครับก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ การเงินนะครับเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพฤหัสนะครับชาวพิจิกเนี่ยแต่ตอนนี้ดาวพฤหัสเป็นเกษตราธิบดีอยู่แต่ยังพักองศานะเกษตราธิบดีหมายถึงมั่นคงหนักแน่นมั่นคงมีกำลังแต่ดันไปพักองศาอยู่เชื่อว่าชาวลัคนาพิจิกรอคอยเม็ดเงินนะมีความต้องการเม็ดเงินอะไรบางอย่างหรือมันมีสิ่งที่คาดว่าจะได้เนี่ยแหมเช่นเราจะขายที่ดินเราจะทำโปรเจกต์อะไรเงี้ยนะครับแหมมันมีโอกาสได้เงินแต่มันยังจะล่าช้าอยู่นะครับรวมไปถึงดาวพระศุกร์นะก็เป็นเกษตราธิบดีอยู่ที่ ตำแหน่งวินาศในทางโหราศาสตร์ซะอีกนะครับฉะนั้นมันเป็นการรอคอยนะรอคอยเม็ดเงินรอคอยผลตอบแทนต่างๆแต่ข่าวดีคือหลังวันที่ 16 เป็นต้นไปนะครับจะมีความสำเร็จสมปรารถนามีโอกาสได้รับเงินก้อน ได้รับเงินคอมมิชชั่นได้รับเงินจากการทำงานได้รับเงินจากผลประโยชน์ผลตอบแทนต่างๆนะครับเรียกว่ามีความชื่นอกชื่นใจกันเลยทีเดียวนะ
ผ่าดวงแก้เคราะห์ขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวร ใครมีชีวิตติดขัดไม่สมปรารถนา รอคอย ผิดหวัง อึดอัด ต้องการความสำเร็จเร่งด่วน ติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ที่ Line @OpenDow หรือที่เบอร์ 086 336 6390
การลงทุนนะครับในเรื่องของการลงทุนในเดือนนี้เนี่ยชาวพิจิกเนี่ยให้เน้นอย่างเดียวเลยคือลงทุนระยะยาวอย่าไปลงสั้นนะครับใครที่สนใจลงทุนต่างๆเนี่ยในเดือนนี้นะมันมีความผันผวนของดวงดาวมีความผันผวนของตลาดนะก็ต้องระมัดระวังกันเอาไว้นะครับเน้นยาวอย่างเดียวนะคนที่สนใจลงทุนในหุ้นนะครับให้เน้นเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเทคโนโลยี infrastructure ต่างๆเทคโนโลยีการแพทย์อุปกรณ์การแพทย์พวกนี้นะครับจะทำกำไรแบบระยะยาวนะครับคริปโตเคอเรนซีนะครับก็มุ่งเน้นสกุลเงินที่มีชื่อเสียงมานานและลงทุนแบบระยะยาวนะครับซื้อเหรียญนี่ก็ฝั่งตะวันตกนะเป็นหลักนะจะทำกำไรได้ดีนะครับการลงทุนสร้างแบรนด์สินค้าต่างๆนะครับในเดือนนี้ให้เน้นไปที่ธุรกิจประดับตกแต่งของสวยงามของหรูหราแฟชั่นนาฬิกาแฟชั่น interior อย่างเงี้ยนะครับจะทำกำไรได้ดีนะครับ เรื่องการงานนะครับเจ้าเรือนการงานก็คือพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับตอนนี้มีตำแหน่งเป็นนิจอยู่นะเป็นนิจมาตั้งแต่17ตุลามาแล้วนะเรียงมาเลยฉะนั้นดาวพระอาทิตย์จะมีการย้ายราศีเนี่ยนะครับในวันที่17พฤศจิกาเปลี่ยนจากตำแหน่งนิจในทางโหราศาสตร์ก็คือลดน้อยถอยลงต่ำต้อยไม่มีกำลังฉะนั้นหลายคนเนี่ยชาวพิจิกการงานมันก็ขาดเคลื่อนรอคอยอึดอัดไม่สบายใจนะครับแต่หลังกลางเดือนเป็นต้นไปนะครับหลัง17พฤศจิกา โดดเด่นสบายใจนะมีกำลังส่งขึ้นมาเลยนะครับการงานเกื้อกูลสนับสนุนได้รับความร่วมมือก้าวหน้าเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใหม่นะครับฉะนั้นใครเป็นเจ้าของกิจการก็ใช้ความอดทนรอคอยนะแต่ไม่ใช่คอยเปล่านะระหว่างรอดาวมีกำลังเราก็ปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคนเป็นพนักงานประจำนะครับก็เน้นการสนับสนุนเกื้อกูลเพื่อนฝูงนะสร้างเครดิตสร้างผลงานของตัวเองไปพอดาวย้ายปุ๊บก็ส่งผลให้การงานเราโดดเด่นทีเดียวนะครับ
บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ตรงสาย ตรวจสอบญาณเทพญาณครูของตนเอง เชื่อมต่อประสิทธิกำลัง พลิกฟื้นชะตาแบบอัศจรรย์ฉับพลันทันใด จากร้ายกลายเป็นดี ทำให้ถูก ทำให้ตรง ตามหลักวิชา โดยอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดม
ติดต่อสอบถามได้ที่ Line @OpenDown หรือโทรที่เบอร์ 086 336 6390
เรื่องความรักนะครับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ให้มันเอาใจใส่กันมากๆถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันนะครับเรียกว่าเดือนนี้เราเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันนะครับความรักก็จะหวานชื่นเลยทีเดียวนะครับ คนไม่มีคู่นะครับก็มีโอกาสพบเจอรักถูกใจรักออนไลน์รักต่างถิ่นต่างที่ต่างแดนบางคนอาจจะเป็นถ่านไฟเก่าครุกรุ่นขึ้นมาได้นะครับนี่สำหรับคนที่ไม่มีคู่นะ สุขภาพนะครับเดือนนี้ ระมัดระวังกล้ามเนื้ออักเสบเดินแล้วขาพลิกเท้าพลิกอักเสบขึ้นมาอุบัติเหตุเล็กน้อยแบบไม่คาดคิดจะทำอะไรก็ระมัดระวังกันเอาไว้นะครับ ปรับดวงเสริมชะตานะครับชาวลัคนาพิจิกเดือนนี้ ให้ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะหรือสัตว์สี่เท้าขนาดใหญ่เนี่ยเราไม่ต้องทำเองคนเดียวทั้งตัวก็ได้ไถ่ทั้งตัวก็ประมาณ 30,000 กว่าบาทแต่เราก็ไปร่วมบุญได้แล้วก็อุทิศบุญแบบ358นะครับใครที่ไม่เข้าใจว่า358คืออะไรไปดูที่ช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะนะครับเลือกที่ playlist ธรรมะธรรมนิมิตไปดู EP ที่8นะครับอันนี้จะอธิบายรายละเอียดไว้ให้นะ เลขมงคลนะครับเตรียมไว้ให้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนเลยส่วนใครที่จะนำไปใช้เสี่ยงโชคอาจารย์ก็แนะนำไปดูรายการเกี่ยวกับโชคลาภในช่อง YouTube ของอาจารย์ด้วยนะครับกดที่ playlist ดูที่หมวดโชคลาภนะครับก็จะมีวิเคราะห์ดวงดาววงล้อเสี่ยงทายโชคใหญ่เงินทับตัวอย่างเงี้ยนะครับท่านดูรายการเสี่ยงโชคและเอาเลขไป mix and match กันก็ได้หรือใครเนี่ยจะนำตัวเลขนะครับจะเซ็นสัญญาวันไหนจะไปทำอะไรวันไหนก็ใช้ตัวเลขมงคลตรงนี้เป็นตัวเลขมงคลประจำเดือนนะครับตัวเลขนะครับ9 5 6 4 7